สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีตุลทุกท่านนะครับชาวราศีตุลถือได้ว่าเป็นราศีที่ 7 ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือตราชั่งชาวราศีนี้เป็นคนที่ชอบในศิลปะชอบสิ่งสวยงามและมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีดังนั้นผู้คนที่เกิดในราศีตุลจึงมักมีเสน่ห์และชื่นชอบในแฟชั่นพวกเขามักแสวงหาสันติภาพและความสุขทั้งในความสัมพันธ์ส่วนบุคคลและความสัมพันธ์ทางด้านการงานคนที่เกิดในราศีนี้รักสันติและรักความเป็นธรรมเป็นอย่างมากพวกเขาเกลียดที่จะอยู่กับคนที่ ไม่ก้าวหน้าและเกลียดการอยู่คนเดียวดังนั้นการมีหุ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือด้านความร่วมมือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวราศีตุลพวกเขาไม่อาจอยู่คนเดียวได้ชาวราศีตุลเป็นราศีแห่งธาตุลมซึ่งแสดงออกทางสติปัญญาที่เฉียบคมและมีจิตใจที่หนักแน่นชาวราศีนี้สามารถได้แรงบันดาลใจจากหนังสือดีๆสักเล่มการถกเถียงหรือหาข้อยุติไม่ได้และบุคคลที่น่าสนใจก็สามารถนำมาประยุกต์มาปรับใช้ในชีวิตตนเองได้
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่าน วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันที่ดีที่อาจารย์จะมานะครับทำนายดวงของพวกท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2566 นี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าพวกท่านจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้นะ เหมือนเช่นทุกคลิปเลยว่าการทำนายทายทักแบบนี้เป็นเพียงภาพรวมนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้กัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟังเก็บแต่สิ่งที่ดีกลับไปนะครับ ชาวราศีตุลในครึ่งปีหลังนี้ ถือได้ว่าเป็นราศีหนึ่งที่มีความโชคดี มีความโดดเด่นมากๆนะครับ เป็นราศีที่จะใช้คำว่าฟ้าเปิดฟ้าหลังฝนก็ได้นะครับ หลังจากที่ช่วงระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาตัวท่านนั้นนะครับ ต้องเจอกับมรสุมชีวิตมากมายซะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหาเรื่องของการเงิน ปัญหาเรื่องของสุขภาพ ความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งกับตัวเองและคนในครอบครัวนะครับ และในช่วงเวลาต่อจากนี้ ถือได้ว่าฟ้าเปิดนะครับ สิ่งที่ไม่ดีจะค่อยๆหมดไปนะครับ อะไรที่มันทำให้คุณนั้นจะต้องมีความอึดอัดใจ ต้องมี มาทำบั่นทอนความรู้สึกทุกอย่างมันจะค่อยๆมาลายหายไป มันจะแพ้ภัยตัวเองนะครับ สำหรับหลายๆท่านที่แบกรับภาระหนี้สินหลายๆอย่าง แบกรับค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างในช่วงที่ผ่านมานับจากนี้ไปนะครับ จะมีช่องทางเข้ามาให้ท่านนั้นได้หายใจหายคอ หรือมีคนยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ยื่นมือเข้ามาแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ทำให้คุณนั้นหายใจหายคอได้โล่งขึ้น และสำหรับหลายๆท่านถือได้ว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่จะมีความชัดเจนในเรื่องของการงาน หลายๆท่านค้นพบตัวเองว่าจะดำเนินชีวิตแบบไหน ทำการงานแบบไหนที่เหมาะกับดวงชะตาแล้วหาเงินได้เยอะขึ้นแล้วมีความสุขกับการทำงานเหล่านั้นต่อๆไปนะครับ หลายๆคนที่ทำงานประจำมีโอกาสมากมายเข้ามานะครับทำให้ท่านนั้นมีกำลังใจในการทำงานในองค์กรนั้นต่อไป บางท่านอาจจะได้รับข่าวดีเป็นในๆว่าผู้จัดการหรือเจ้าของบริษัทกำลัง มีความคิดที่อยากจะยกระดับตำแหน่งท่าน อยากจะปรับเงินเดือนให้ท่านอะไรประมาณนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดี ชาวราศีตุลต้องพึงระวังไว้ว่าตัวท่านบางท่านนะครับ อันนี้ไม่ใช่ชาวราศีตุลทุกๆท่านนะ บางท่านไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองนะครับ ทุกอย่างจะทำตามที่คนอื่นคนรอบตัวนะครับ คอยเชียร์คอยสนับสนุนว่าให้ทำอย่างนั้นสิ ให้ทำอย่างนี้สิ แล้วท่านนั้นจะไขว้เขวไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นแล้วต่อจากนี้ไปขอให้มีความมั่นใจในความสามารถตัวเองให้มากขึ้นนะครับ ตัวท่านนั้นมีความสามารถอยู่แล้ว เพียงแต่ยังขาดความมั่นใจในตัวเองลึกๆยังขาดความมั่นใจว่า ฉันจะทำ แบบนี้มันจะได้หรือเปล่า มันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ แล้วพอมีคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนั่นแหละที่เข้ามาบอกว่าแบบนี้ไม่เหมาะกับตัวเธอหรอก แบบนี้ไม่เหมาะกับตัวคุณหรอก คุณก็จะ เขาเรียกว่าเลิกล้มความคิดนั้นไปจากสิ่งที่มันจะได้สิ่งที่มันจะสำเร็จมันก็จะไม่สำเร็จนะครับดังนั้นแล้วพอยต์สำคัญของชาวราศีตุลในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับขอให้มีความมั่นใจในตัวเองให้มากขึ้นทำสิ่งไหนให้ตั้งอกตั้งใจแล้วลุยเต็มที่โอกาสสำเร็จมีเข้ามาแบบ 90 ถึง 99% นะครับ เรามาดูในเรื่องของความรักนะความรักในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับสำหรับคนโสดมีโอกาสนะครับที่จะได้เจอคนที่ใช่ที่ถูกใจนะครับเป็นตัวจริงเป็นคนที่จะมาใช้ชีวิตคู่กับตัวท่านนะครับสร้างอนาคตไปด้วยกันถือได้ว่าถ้าเจอ คนคนนั้นแล้วก็ให้ใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปสักพักนะครับก่อนจะตกลงปลงใจแต่สำหรับคนที่มีคู่นะครับในช่วงปลายปีในช่วงตุลาขึ้นไปนะครับพวกท่านก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันนะครับมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกท่านนะครับกลับมาคึกคักอีกครั้งกลับมามีชีวิตชีวาทำให้เติมเต็มพลังใจให้ซึ่งกันและกันอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับและเรื่องสุดท้ายในเรื่องของสุขภาพชาวราศีตุลนะครับพยายามอย่าคิดมากจนเกินเหตุอย่าวิตกกังวลจนเกินเหตุนะครับให้ตั้งตนตั้งหลักอยู่ในความเป็นจริงนะครับถ้าบางครั้งคิดมากก็พยายามเอาธรรมะเข้ามานะครับสวดมนต์ฝึกสมาธิสิ่งเหล่านี้จะช่วยได้นะครับเอาละครับนี่ก็คือภาพรวมดวงครึ่งปีหลังของชาวราศีตุลนะครับชาวราศีตุลท่านใดหากมีโอกาสเข้ามารับฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่า มันใช่หรือ คำทำนายมันทำให้ท่านยิ้มได้มันมีกำลังใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนั่นเองนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขารู้สึกดีเขาฟังแล้วเขาได้นำคำทำนายนี้แหละไปปรับใช้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยแบบนี้มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาขอให้ท่านสมหวังทั้งเรื่องเงินทองทั้งเรื่องความรักนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ